สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม กรานาโด้ เอสปาด้า นะครับ แล้ววันนี้เนาะก็จะมาทำ quest แบบง่ายๆนะครับ แล้วก็มีการเปิดกล่องด้วยที่สะสมมาเนาะ มาดูกันนะครับ คือกล่องที่ผมสะสมมาก็จะเป็นกล่อง rank นะ แล้วกล่อง rank ที่ผมมีก็คือ มีอีเวนต์ได้มาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ เป็น weapon 32 นะ แล้วก็ rank 2 rank 1นะครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้อันนี้เนาะได้ตอน Family Level 20 นะครับ แล้วก็ได้กล่องเกรด33 อันนี้ก็ได้มาจากการ drop เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น gift box ของ level 25 level Family ครบ 25 เนาะ คือตอนนี้ level Family ของผมอะ่ะ มัน 26 แล้ว มันไปใช้ soul crystal ที่แบบที่เขาแจกไม่ได้แล้วนะครับ ก็เสียดายเหมือนกัน อย่างที่บอกครับ คนเราต้องพัฒนา ส่วน quest ที่ผมจะทำก็คือตอนนี้ผมติดกับกาเซียโลอยู่เนาะ ตัวผมแดงตรงนี้นะ ที่มันบอกว่าเราจะต้องเอาตัว trooper นี่นะครับ ตัวนี้นะ ทหารเมือง โคอิมบานะครับ มาคุยด้วยนะ เดี๋ยวมาลองคุยดูนะครับ ใช่ไหม ได้ไหม หรือว่าต้องเอาเข้าไปคุยอย่างนี้เหรอYou don't have Folucio เหรอ Fulis ลิ้นพัน Folucio นี่คือคนไหนอ่ะ ขอดูหน่อยนะกดอันนี้แล้วก็ไม่ใช่ดิ กด Ctrl M Character มัน for Lucio หรือ Fer วะ F เลยละกัน เอ๊ะ ก็ไม่มีนะ ก็ขอติดไว้ก่อนละกันนะ ผมนึกว่าต้องเอาตัว ทหาร โคอิมบามาก็ไม่ใช่นะครับ ถ้างั้นไปเปิดกล่องเลยละกันนะ เอา quest ง่ายๆครับ ไม่ใช่ quest ง่ายๆ ทำคลิปแบบง่ายๆ ชิวๆสักอันหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดที่เมืองอุชนะครับ เนื่องจากว่าผมชอบเปิด ถ้าไม่เป็นอัสฮิลก็เมืองอุดนะ เมืองอุดเนี่ยจะเน้นไปทางกล่องที่แบบ สัพเพเหระนะครับ แถว street เนี่ย ผมจะบอกเลยนี่ จุดหมายแบบ ที่ผมเปิดบ่อยๆเลยนะ บ่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยนี่ เดี๋ยวผมต้องเอา กล่องมาใส่ก่อนนะเดี๋ยวเปิดกล่อง อันนี้ก่อนนะ25นะครับว่ามันมีอะไรเนาะปึ๊บ เป็น weapon นะครับอันนี้ก็ได้จาก rank ก็มีนะ อีเวนต์นะครับเอาไปแลกได้เนาะ Laser Pet Box ขอกดดูหน่อยเนาะ ก็จะเป็นพวก สัตว์ต่างๆนะครับแล้วก็ ดูตามความสามารถได้เนาะ อันนี้เหมือนกับว่า Item Collecting เก็บของว่าไม่รู้เนาะ อันนี้ไว้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็เป็น Family อันนี้เพิ่ม Point Family ใช่ไหม ส่วนอันนี้เป็น โอ้โห เยอะอยู่นะ65อัน มีอะไรอีกไหม ไม่มี อาวุธไม่มี มาดู Cat Item ใช่ไหมได้มาเหมือนจะได้มา ที่เหลือก็โอ้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเค แล้วจะบอกอย่างหนึ่งเห็นด้านซ้ายนี่ไหมครับผมหามันเจอแล้วเนาะ มีคนบอกว่าให้ผมลองเข้าไปหาดูผมก็ลองเข้าไปหาดูนะมันอยู่ใน เกม option นะแล้วก็ เนี่ย อยู่ตะแถวนี้แหละครับไหนวะเนี่ย ไหนวะ map เมนู EC นี่ use as a slot นี่ครับ โอ้ผมไปหาไหนรู้ไหมผมไปหา hotkey ครับผมก็นึกว่าอยู่วันนี้ดันมาซ่อนไว้ตรงนี้เนาะโอ้ ยังไงก็หาเจอแล้วนะครับ มันวางผมว่าน่าจะผิดตำแหน่งไปหน่อยมั้ง ไม่เป็นไร นะครับ โอเคเรามาว่ากันต่อเรื่อง กล่องดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้ก่อนเนาะ กล่องแหวนหรืออะไรก็ไม่รู้กับ กล่องแหวนอาจจะเป็นของดีป่ะเอานี่แล้วกันนี่กับนี่ผมไม่รู้ว่าไหนดีกว่ากันเนาะ กด J กับ K โอเค กดก่อนเลยหนึ่งทีได้อะไรไม่รู้ กดอีกเลยไว้บิชอป กดอีกหนึ่งที จาเวลินน่ะ กดอีกหนึ่งที แล้วก็มาดูกันนะครับ หมดแล้ว ว่ามันเป็นอีเวนต์น่ะ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่อีเวนต์นะครับ rate 32 White Bishop rate 32ครับ แล้วก็ อะไรวะเนี่ย บัน ค้อนสากกระเบือหรืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ของมันจะพอไหมเนี่ย ลอง อีก18ใช่ไหมนี่เลย rank 2อุ้ยอยากกด rank 1ก่อนนะ ขอเคลียร์ของแป๊บหนึ่งนะครับไม่นานไม่นานครับแป๊บเดียวจริงๆจริงๆครับของเก็บก่อน นี่แค่ตรงนี้เองครับใจเย็นๆเนาะ ฟังผมพูดไปก่อนนะครับ อันนี้ก็มาถึง master แล้วเนาะอย่างที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้นปีนะครับว่าผมจะพยายามทำให้ได้เป็น Grandmaster ภายในปีนี้เนาะโดยที่การเล่นไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้เร่งรีบอะไรเนาะ ไม่รู้ว่าจะผ่านไปถึงตรงนั้นได้ไหมนะครับ เกมอื่นก็ต้องเล่นเหมือนกันนะครับมันก็เลยแบบ ติดอยู่เยอะเหมือนกันเนาะ เอาอะไรเก็บอีกดีอ่ะ อันนี้แล้วกัน แล้วก็ อันนี้แล้วกันอะไรไม่รู้เก็บไปก่อน อันนี้ด้วยเก็บ โอเคครับแล้วก็ไปที่เดิมเนาะ delete F3 แล้วก็ไปที่ช้อปปิ้งนะครับ ตรงบันไดครับตรงบันได เราจะต้องอยู่ตรงบันได แล้วก็ กดมันขึ้นมา เอากล่อง แรงหนึ่งมาใส่นะครับ อยากอยู่ตรงนั้นก็อยู่ไป อุตส่าห์ใส่ตรงตัว J ใส่ K ก็ได้ K กดเลยด้วยความหมั่นไส้ เอ้า ต้องรอมันสุ่มอย่างเงี้ยเหรอ เรียบร้อย กดอีกสักทีเป็นไงล่ะ นี่มันได้เลยไหมกดรัวๆเลยได้ปะ ไม่ต้องรออ่ะ โอ้ไม่ได้ต้องโอ้โห แย่แล้ว โอ้ยตัวรูนนี่มาบ่อยเหลือเกินนะ แล้วดูมันวนของแบบ นะ แบบเมื่อได้ของดีๆหน่อยอะไรเงี้ยแบบมีของดีๆมาให้ดูแต่ที่ไหนได้ครับ ของกระจอกงอกง่อยมากเลย นั่นเห็นไหม มาดูกัน30กว่ากล่องเนี่ยมันจะได้อะไรบ้างเนาะ ตัดไปเลยดีไหมให้มันออกมาแบบของออกเลยอะเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ช่วงกดนี้ผมจะไม่พูดอะไรนะครับ ตัดเป็นของออกมาเลยแบบจึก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 เลยเนาะ เรียบร้อยครับกล่องแรง1โอ้โห ต้องบอกว่าโอ้โหตามที่เห็นเลยครับ ตามที่เห็นกันไปเลยครับไม่มีอะไรแบบ ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลย มาต่อมาครับแรง2มีอยู่18กล่องครับ ต่อกันไปมา โอ้โห กล่องสุดท้าย มันมีแบบอาวุธแวบๆๆๆๆๆแต่มันไม่เคยออกให้เลยนะครับ รวมๆแล้ว ผมกดไป50กล่องอ่ะ คนที่คิดจะเอาเหรียญแรงไปซื้อมากดนะครับ ซื้ออย่างอื่นดีกว่าผมว่า โอ้โห ออกโคตรยาก นะครับ แล้วเราก็เหลืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันเหมือนเครื่องประดับนะครับ3กล่อง มา กดครับ ป้าบเขาให้ เฮ้ยมันไม่ drop ด้วยอ่ะ ป้าบก็ให้เป็นไงล่ะ อีกตัวหนึ่งเลย ขึ้นมาตรงนี้ ป้าบก็ให้ อะไรอ่ะ ขอดูหน่อยนะครับ Machine Soldier Scroll กับ Vampire Heart Eyeball มันเป็นเครื่องประดับจริงๆนะครับ ขอดูหน่อยนะว่ามันขายได้เท่าไหร่นะครับ ว่าน่าจะเป็นวัตถุดิบนะ วัตถุดิบในการทำของมากกว่า ลองดูนะครับ เมื่อกี้นี้มันหลุดไปนะครับ คือว่าเราจะมาดูราคาของเพชรที่เรากดได้เมื่อกี้เนาะ มาดูกันนะครับ น่าจะอยู่ล่างสุด 1 บาท แต่ผมว่ามันเพชร ผมว่ามันเป็นเพชรที่จะต้องเอาไว้ทำอะไรสักอย่างอ่ะ คือเป็นส่วนผสมของอาวุธหรืออะไรนะ ผมว่านะ ถูกหรือเปล่าไม่รู้ คิดว่างั้น เอาแคทเธอรีน นี่ดีกว่า ไว้ข้างหน้านะครับ ปั๊บ นี่จะปิดคลิปแล้วเนาะ โชะ โอเคครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วเนาะ บ๊ายบายเจอกันครับ